เมนูวันนี้ เค เอฟ ซี นะครับ วันนี้เราก็จะมาทำ เค เอฟ ซี กินที่บ้าน ปีกไก่บนนะครับ กับเนื้อ เบื้องต้นทำความสะอาดล้างด้วยเกลือ เราจะแช่เกลือ เกลือก็ประมาณสักสองช้อนชา นะครับ เราแช่ไว้ ประมาณสักสิบนาที เพื่อให้ น้ำเกลือนี้ซึมเข้าไปในตัวเนื้อไก่ อันนี้เป็นแป้งทอดกรอบนะครับ ที่เราเตรียมไว้ เราก็จะผสม ใส่เกลือครึ่งช้อนชานะครับ มีผงปรุงรสนะครับ ใส่ผงปรุงรสสองช้อนชานะครับ น้ำตาลนะครับหนึ่งช้อนชาครับ คนให้เข้ากัน อันนี้เราต้องการความ เผ็ดร้อนของไก่นะครับ เราใส่พริกไทย สามช้อนนะครับ คนให้เข้ากันนะครับ ตอนนี้เราตั้งน้ำมันให้ร้อนนะครับ ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบองศา อุณหภูมิที่เราจะทอดนะครับ ต้องเห็นไอ ระเหยจากน้ำมันนะครับลอยขึ้นมา ตอนนี้ไก่ที่หมักนะครับ เอาลงชุบแป้งนะครับ เราจะชุบประมาณสามรอบ จุ่มน้ำนะครับ แล้วก็เอากลับมาชุบ ให้ทั่วๆนะครับ มานี้นะครับ ลงกระทะได้เลย ไก่สุกง่ายนะครับ อันนี้เป็น ตัวเนื้อ พอดีครับเหลืองๆ เรียบร้อยครับ ไก่กรอบทำกินกันง่ายๆในช่วงของโควิด ก็ปีกไก่บน ทอด ชุบแป้งทอดวันนี้นะครับ ก็ นำเสนอไว้เพียงเท่านี้ครับ ชอบคลิปของเราอย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ให้กับพวกเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ